นี่ทีมงานลาดตระเวนไฟป่านะครับของบ้านร่มเย็นพ่อหลวงไปแล้วนะครับ อาขาก็ไปแล้วนะครับดูโอ้โห สุดจัดนะครับ ฝั่งนู้นก็รออยู่ประมาณ 3-4 คันนะครับดู มาแล้วนะครับชาตรีมาแล้ว ดูครับโอ้โหสุดยอดครับไปแล้วครับโอ้โห โอ้โห สุดจัดครับโอ้โหไปแล้ว ต้องค่อยๆไปนะครับดูโอ้โห นี่เป็น CRF 300นะครับดู อาโถมาแล้วครับมาแล้ว ล้มไปหนึ่งคันแล้วนะครับ นี่สุพจน์นะครับ ไปแล้ว โอ้โห สุดยอดครับต้องยกขึ้นหนึ่งคันครับดู ไปแล้ว เราก็ตามไปครับ เมื่อกี้ล้มไปที่นี่หนึ่งคันครับดู ตามเขาไปนะครับ ต้องค่อยๆไต่ไปนะครับดู บอกพอได้ยังอ่ะ เออ ได้ไหมได้ไหมเลี้ยงอ่ะ บอกว่าจะชนเลยเนี่ยว่าอะไร มันติดแล้วนะครับติดแล้ว ขายไหนขายแล้ว เออไปแล้วไปแล้วโอเคโอเคไปไปไป ไปแล้ว รอชาตรีมาครับ จะมาแล้ว โอ้สบายครับ ยอดครับดู โอ้โห นี่ทีมงานลาดตระเวนไฟป่าของบ้านร่มเย็นนะครับดู นี่เป็นน้องชาเตียนน้องนายครับโอ้โหสุดยอดครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วโอ้โห ไปแล้วนะครับไปแล้วมาแล้วครับ สุพจน์มาแล้วสุพจน์ โอ้โห โอ้โหปั่นครับปั่นแล้วมันติดแล้วนะครับดู ไปดูกันว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับดูโอ้โห นี่เป็น ยามาฮ่านะครับ 150R นะครับโอ้โหปั่นโอ้โหสุดยอดครับ มาแล้วครับชาตรีมาแล้วอันนี้300ครับ300โอ้แรงโอ้โหสุดยอดครับ โอ้ปั่นครับปั่นครับโอ้โหสบายครับ อาเซ่ครับอาเซ่ไปดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ โอ้ไม่ผ่านครับไม่ผ่าน ต้องคอยไปช่วยนะครับ ไม่ไหวแล้วครับเจ้าของบอกไม่ไหวแล้ว ช่วยขับขึ้นให้หน่อยนะครับดู สุดยอดนะครับ โอ้โห สุดยอดครับดู โอ้โห ถนนหนทางลำบากนะครับต้องลาดตระเวนแบบนี้นะครับ นี่ก็จะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วฮะ ต้องใช้ระยะเวลานะครับดูฮะ พ่อหลวงไปก่อนนะครับพ่อหลวงนำหน้าไปแล้วครับดู เราจะตามพ่อหลวงไปนะครับ ไปแล้วครับ เลาะไปตามลำห้วยนะครับ โอ้สุดยอดนะครับโอ้โห วิ่งอย่างกับว่าไปแข่งเลยนะครับ ดู มาแล้วครับมาแล้วอาตูมาแล้ว ดูนะครับ สุดยอดครับ โอ้มีไม้ก็ไม่กลัวดูนะครับโอ้โหกระโดดข้ามแบบว่าโหสุดยอดดูครับ เดี๋ยวนี้บ้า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 เจ๊เนี่ย ดูว่าพอหลวนจากข้ามมาแล้วนะครับโอ้โหดู ตามไปด้วยสุพจน์นะครับไปแล้ว ตามไปด้วยชาตรีนะครับ 300L ตามด้วยอาตูนะครับ โอ้โห ดูนะครับโอ้โหกระโดดขึ้นนะครับ ตามด้วยอาเซนครับ โอ้โห วิ่งได้แบบสบายนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ สบายสบายนะครับ เดี๋ยวเรา จะตามเขาไปนะครับ ไปแล้วนะครับ โอ้โห จะล้อไปข้างล่างนี่นะครับลำห้วยนะครับดู ฮะ เที่ยวเลยดิ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ดูสภาพถนนที่นี่ก็สบายนะครับ ส่วน300เขาอยู่ด้านล่างนู่นนะครับ ไปดูกันว่ามันจะมันโหดแค่ไหนนะครับ โอ้ ความมันระดับ5ดาวนะครับ ความสุขหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับ ต้องมาปฏิบัติด้วยตัวเองนะครับดู ดูนะครับ อาสามาถึงแล้วนะครับ โอ้โห บินข้ามไปแล้วนะครับ ดูสุดพ้นครับสุดพ้น โอ้โห ทางนี้สบายสบายครับ เดี๋ยวเราจะดูฝั่งนี้ฮะ ดูเขาขึ้นมาโอ้เซ่ครับ โอ้มาแบบสบายสบายครับ ดูครับดูอาถูนะครับ มาแล้วครับมาแล้วโอ้โห สุดจันนะครับโอ้โห ตามด้วยชันดีครับ โอ้โห ดูครับดู ป่ะบินข้ามไปแล้วครับบินข้ามไปแล้วป่ะ สุดๆแล้วนะครับ ฝุ่นตลบนะครับดูนะครับโอ้โห ตอนนี้ก็ใกล้จะได้ ทานข้าวเที่ยงแล้วนะครับ รอพ่อหลวงกับไอ้สิงห์ทุนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับ ใกล้จะมาแล้วครับอยู่นู่นนะครับมาแล้วนะครับพ่อหลวงนามมาแล้วครับ ไปดูกันนะว่ามันจะมานหาแค่ไหนนะครับ จะดูกันว่าจะบินข้ามมาหรือเปล่านะครับดูนะครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหสบายครับบินแบบสบายสบายครับ บินข้ามไปแล้วครับสุดๆนะครับ บินไปแล้วครับ เราก็ไปเอารถของเรานะครับ โอ้โหเกือบล้มโอ้โห เดี๋ยวเราก็จะขึ้นดูครับว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับ ของเราก็เว110ครับ ไปดูกันว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับ ต้องค่อยๆไปนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โหถนนสภาพถนนครับ พวก300เขาบินไปนะครับโอ้โห ส่วนเราก็ค่อยๆเลาะไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ขับซิ่งไม่ได้นะครับ โอ้โหความสนุกโอ้โหถือว่าสุดยอดครับวันนี้ โอ้โห ดูครับคันนี้ใช้ขับมือเดียวนะครับ ต้องชำนาญแล้วเท่านั้นครับถึงจะขับได้นะครับ โอ้ที่นี่มันชันนะครับ โอ้โห ขึ้นได้แบบว่าสบายครับ ไปดูกันว่าทำได้ไหมครับ โอ้โหสุดยอดครับไปได้แล้วครับดูขึ้นไปฝั่งนู้นครับดู สินทุกขึ้นไปฝั่งข้างบนแล้วครับ ตอนนี้พ่อหลวงก็รอจะขึ้นไป บนเขานู่นนะครับ ดูครับไปแล้วครับไปแล้วโอ้โห ฝุ่นตลบครับโอ้โหดู ความแรงถือว่าสุดยอดนะครับดู ขึ้นไปบนเขานู่นแล้วครับดูเดี๋ยวรอชม นะว่าจะกลับมายังไงครับ ดูครับสิงทุลงมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหฝุ่นตลบนะครับ ดูโห มาแล้วโอ้โหมาอย่างกับว่าไม่มีเบรกเลยครับโอ้โห สุดยอดครับ ดูครับพ่อหลวงก็ลงมาแล้วนะครับดู โอ้มันชันมากเลยนะครับดู ความชันถือว่าสุดยอดนะครับ มาแบบนิ่มๆนะครับดูโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้กังเนี่ยกัง ไปผิดทางนะก็เลยขึ้นไม่ได้นะครับลงมาใหม่นะครับ โอ้โห ทำไม่ได้ครับ กับข้าวนะครับอันนี้เป็นต้มไก่นะครับต้มจากกระบอกไม้ไผ่นะครับ
ต้มไก่มีแต่เนื้อมีแต่น้ำครับ
มีแต่น้ำครับต้มไก่นะครับต้มไก่ ฝีมืออาแม่ครับดู โอ้เนื้อครับเนื้อ
หมูเล็ก
นุ่มๆนะครับ งานนี้อร่อยแน่ครับดู
ดู
นะฮะกับข้าวนะฮะ กับข้าวของวันนี้นะดู มันร้อนนะครับ ก็เลยต้องใช้ใบตองนะ จับไว้โอ้ไม่งั้นมันร้อนนะครับดู
เราเข้าชื่อได้มา 现在就来
ดู
这几咱们
โอ้โห จี้ยังไง โอ้โหมาเป็นพวงนะครับดู แต่ว่าเป็นวุ้นนะครับดู น่าทานมากเลยนะครับดู นี่เป็นเฮ้ยเว้ย เอาไปจักกันสิ โอ้ดูฮะปลาได้กินเมนูปลาด้วยนะครับโอ้ มีเยอะมากเลยดู
โอ้โห
มีผักกูดด้วยนะครับ
มีผักกูดด้วย
กาลุพิจักกันเลยไหมเนี่ยฮัลโหลข้างข้างอะไร โอ้ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว ฮัลโหล โอ้เชี่ยมีจะเล่นหมดดูไงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลถึงกับเลยยันวะ เลยดังไงมากังอ่ะขันโอคาเลไงฮอเดตาบีบีละ เลยด่าจะฐานว่าเกยเลยมั้ยเลย
我比较
ได้走
那比较没路。哎呀，就我
妈，出门没见了。
啊，
有妈妈了，妈妈。
我对啊，这不家里。
มาแล้วนะครับมาแล้วทิ้งลาดตระเวนบ้านร่มเย็นนะครับ มาแล้วชาตรีมาแล้วนะมาแล้ว กลับบ้านสารครับ โอ้มาแบบสบายครับโอ้โห ป้าสุด ปีนไต่แบบว่าสบายครับ ยามาฮ่าครับ WR นะครับโอ้โหดู นี่ 300L ครับ โอ้โห สบายครับสบาย ส่วนน้องเป็น KLX นะครับ140วันนี้ CRF 300นะครับ โอ้โห สบายครับดูครับดูฝั่งนู้นโอ้โห พาทูโห ดูครับโอ้โหไต่ขึ้นแบบว่าสบายนะครับ อันนี้เป็นขั้นบันไดครับของนานะครับดู ปีนได้แบบว่าสบายนะครับ เดี๋ยวนำหน้าไปแล้วพ่อหลวงนำหน้าไปแล้วครับดูไปแล้วนะครับโอ้โหซิ่งไปแล้วครับ120โอ้โห ไปแล้วครับ วิ่งได้แบบสบายโอ้โหฝุ่นตลบนะครับดูโอ้โห ต่อด้วยชาตรีครับดูโอ้โหสุดยอดครับ โอ้โหเหมือนกับไปแข่งนะครับดูโอ้ฝุ่นตลบนะครับดู โอ้โห สุดนะครับ เร็วๆกันเร็วๆ ต่อด้วยอาโพนะครับ สุพลนะสุพล ไปแล้วนะครับยามาฮ่า WR นะครับ ทางนี้ไปแบบว่าสบายๆครับ เร็วเช้าเร็วเร็วเร็ว ต่อด้วย KLX นะครับ140ครับ เร็วเร็วเร็ว อาเซนะครับอาเซ นี่ CRF 300ครับ ไปแบบสบายจะตามเขาไปแล้วครับ จอ เที่ยวจอ ของเขาไปหมดแล้วนะโอ้ ผมตลบแน่นอนนะครับทีนี้ เราตามหลังเขานะครับ โอ้ถนนสภาพถนนก็ประมาณนี้ครับ ดู โอ้ฝุ่นเยอะมาก ขับมือเดียวครับขับมือเดียว สภาพถนนก็อย่างที่เห็นครับ โอ้ฝุ่นเยอะมาก โอ้โห โอ้โซ่หลุดนะครับ รอเขาก่อนนะครับ โซ่หลุด เกียร์บีโดเจียว บามชิวเจเจเลยล่ะ เฮ้ยดูจีอ่ะเที่ยวดองเนี่ยมึงเลยได้มีชิวเจเที่ยวดองมึงไงปะเลย โอ้โซ่หลุดนะลำบากลำบนแล้วนะครับ เอาใส่ก็ยากนะครับ นี่เป็นเวกร้อยนะครับ เว้ยจูอยู่จูมาอยู่จูมันตัวเนี่ย เบี้ยเบี้ยเบี้ยที่เอา เวทร้อยนะเวทร้อย โอ้โหมันชันนะครับโอ้โหชันมาก เอารอเลยรอเลย โอ้โหมันชันมากเลยนะครับพี่น้อง โอ้กระดานดังอ่ะเนี่ยก็ดะ เฮ้ยชุดจัดจีเลย เดี๋ยวเราก็จะลองขึ้นดูนะไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า โอ้ขึ้นได้สบายครับ ถนนก็อย่างที่เห็นครับโอ้โหถ้าช่วงหน้าฝนโอ้โหอันนี้ถนนโอ้โห วิ่งยากนะครับ ถนนมันแคบนะครับ เอารถกระบะมายากนะครับ ต้องชำนาญแล้วท่านถึงจะวิ่งเส้นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดเมื่อไหร่ตกลงดอยนู่นครับ เราก็ตามเข้าไปครับ วันนี้มาลาดตระเวนกันเยอะนะครับ มาประมาณ 16-17 คนนะครับ ออกมาตั้งแต่9 โมงนะครับ ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วนะครับ ดูว่าสภาพถนนนะครับ นี้ลาดตระเวนทุกปีนะครับ ไอ้นั่นน่ะมีสาวเมื่อเคยเยอะร้อยก็จีฮอเลเกิดอย่างนี้หรอ พระราคาพระราคาพระราคา เว้ย อายาอยากเกิดตลอดลอยหอยช่างก็ลอยชมมีเจ้ามือคือหือก็เจียวลอยมาพี่เคยเจียวลอย บุตาหอยช่างและเกยและเกยน่าลอย เราเคยมือได้ช่างเทช่างชนน่าลอยงาเราเคยเปียยชาลอยเทช่างไหม อ่ะก็ได้จอยผ่านมาสีเล่นเนี่ยชาชาเทช่างมาให้ อ่ะชนะโยคือโยโกโยมือได้เทช่างลอย ก็มาเนี่ยจะช่วยก็เทช่างเอานะอย่างนี้ เออน่าจะละยามีเนี่ยโอเจมีคุยขี้ปูนะยังเอาเหือเทดวนญาเนี่ยพอโนเวอร์ท่าน้ำมันเงยอะเหรอ ก็มาชาได้กันนะลอย โอ้ลิจีนี่มีสีงาตรงอ่ะหัวก็ขอลอย อาสีอาชี เยกงาเก มาแล้วครับมาแล้วอาถูมาถึงก่อนใครนะครับ ดู นะครับรอ